สัปดาห์นี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถยนต์คันนี้ครับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ติดตามมาชมได้ครับ
เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้เดินนิ่งเงียบเรียบดีครับ อัตราเร่งดีมาก แล้วก็ในสภาพการจราจรที่ติดขัดเนี่ยรถที่ยาวเกือบ ห้า เมตร แรกทีเดียวคิดว่ามันน่าจะอึดอัดกับสภาพการจราจรแบบนี้ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วสามารถซอกซอนได้ดีครับ
บอกตรงๆว่าถ้าไม่อยู่ที่ห้องโดยสารที่มันใหญ่โอโถงเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนขับรถสปอร์ตแบบ เอ็ม เอ็กซ์ ทั้งอัตราเร่ง ทั้งเสียงของท่อไอเสีย แล้วก็การขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ all wheel drive เนี่ยมันให้อารมณ์ในการขับเหมือนขับรถสปอร์ตจริงๆ ขับได้สนุก หนึบ นุ่มนวล ทรงตัวดี
ท่านผู้ชมครับ รถยนต์ที่ผมขับวันนี้เป็นรถยนต์ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ดี แอล Exclusive ก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในตระกูล Mazda ที่จำหน่ายในประเทศไทยเราตอนนี้แหละครับ เป็นตัวท็อป เป็นตัวที่มีออปชั่นครบถ้วนที่สุด ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นั้น ซี เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ดี แอล แน่นอนละครับ พอเป็น เอ็กซ์ ดี แอล ก็ต้องเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv D สองจุดสอง ลิตร เป็นเครื่องยนต์เพลาเลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบสี่สูบเรียง สี่วาล์วต่อสูบ กำลังสูงสุดของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เมื่อทำงานที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน สองพัน รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังทั้งหมดไปที่เกียร์อัตโนมัติแบบ Skyactiv เป็นเกียร์ออโต้เดินหน้า หก สปีด เครื่องยนต์ดีเซลบล็อกนี้เดินนิ่งเงียบเรียบดีครับ แล้วก็อัตราเร่งดีมาก ผมติดเครื่องออกตัวมานี่ไปแบบนุ่มๆ ไปแบบราบเรียบออกตัวได้ดีทีเดียว แล้วก็ในสภาพการจราจรที่ติดขัดเนี่ยรถที่ยาวเกือบ ห้า เมตร แรกทีเดียวคิดว่ามันน่าจะอึดอัดกับสภาพการจราจรแบบนี้ แต่เอาเข้าจริงๆแล้วสามารถซอกซอนได้ดีครับ แล้วด้วยความที่มันมีระบบช่วยมากมายนะฮะ ทั้งเรื่องของกล้องรอบคัน น้ำหนักพวงมาลัยที่ลงตัว มันทำให้ขับง่าย เวลาขับเดินทางไกลนี่ก็ยิ่งสบายใหญ่ เพราะว่ามี Head Up Display บอกถึงความเร็วเอาไว้ข้างหน้า ไม่ต้องก้มมาดู ไม่ต้องเหลือบไปดูนะครับ แล้วก็เบาะนั่งเนี่ย จะว่าล็อกไว้แน่นก็ไม่แน่นเท่าไหร่ หลวมๆหน่อย แต่ว่าทำให้ลำตัวเราเนี่ยไม่หลุด ส่วนตัวที่นั่งนี่ก็ยาวมาถึงข้อพับใต้หัวเข่าขับไกลๆไม่เมื่อยครับ เป็นรถที่ปรับจัดมาได้ถูกใจผมทีเดียว ถือว่าเป็นรถที่ใช้งานในเมืองก็ดีครับ เดินทางไกล สบายๆด้วยพละกำลังด้วยสมรรถนะของรถทั้งในแง่ของการยึดเกาะทั้งในเรื่องของอัตราเร่งนะครับ เป็นรถที่ น่าสนใจคันหนึ่งครับ
รถยนต์ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยเราเอาออกมาจำหน่าย ห้า รุ่นย่อยด้วยกันครับ แบ่งเป็นดีเซล สอง รุ่นย่อย แล้วก็เป็นเบนซิน สาม รุ่นย่อย เรียกกันอย่างนี้แล้วกัน ตัวนี้เป็น ซี เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ ดี แอล Exclusive เป็นตัวท็อป ด้วยความที่เป็นตัวท็อปเนี่ยนอกจากจะมีซันรูฟแล้ว ยังเป็นตัวเดียวใน ห้า รุ่นย่อย ที่มีระบบขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive พูดง่ายๆ คือขับเคลื่อน สี่ ล้ออยู่ตัวเดียว อีก สี่ รุ่นย่อยที่เหลือนะขับเคลื่อน สอง ล้อ ตัวนี้ราคาที่เขาตั้งเอาไว้ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นตัวดีเซล เอ็กซ์ ดี แอล เฉยๆ เป็นแบบ เจ็ด ที่นั่งขับเคลื่อน สอง ล้อนั้นน่ะ หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คือถูกลงไปประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท ส่วนตัวเบนซินอีก สาม รุ่นย่อยนั้นเนี่ย ราคาว่ากันตั้งแต่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ลงมาจนถึง หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน มีทั้ง หก ที่นั่ง เจ็ด ที่นั่งก็เลือกกันเอาตามความเหมาะสมกับสภาพการใช้งานของแต่ละคน แต่ว่าผมอยากจะพูดถึงตัวนี้ที่ผมกำลังขับมาเนี่ย หน้าตาตะแกรงหน้าดูสดใสสดสวยทีเดียวครับ ออกแนวสปอร์ตทั้งภายนอกภายใน แล้วขับมาแล้วบอกตรงๆว่าถ้าไม่อยู่ที่ห้องโดยสารที่มันใหญ่โอโถงเนี่ย มันให้อารมณ์เหมือนขับรถสปอร์ตแบบ เอ็ม เอ็กซ์ ทั้งอัตราเร่ง ทั้งเสียงของท่อไอเสียที่เครื่องยนต์มันขับผ่านมาเนี่ย มันให้อารมณ์รวมทั้งความคมกริบของพวงมาลัย แล้วก็การขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ all wheel drive เนี่ย มันให้อารมณ์ในการขับเหมือนขับรถสปอร์ตจริงๆ ขับได้สนุกหนึบนุ่มนวลทรงตัวดี สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ถ้ามองเผินๆอาจจะดูว่าแหมมันสูงโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเทียบกับ ซี เอ็กซ์ แปด ด้วยกันตัวอื่น แต่ขับเข้าจริงๆแล้ว ผมว่าสนุกและคุ้มค่าครับ